อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆพี่ๆน้องเข้าสู่ช่องครูโด่งCoin ครับผมช่องครูโด่งCoin และครูโด่งพารวยจะเป็นช่องที่แบ่งปันความรู้เกี่ยวกับเรื่องเหรียญกระสาบของสะสมนะครับแล้วก็จะมีธนบัตรบ้างนะครับในช่องของครูโด่งพารวย สำหรับช่องครูโด่งCoin นั้นจะเป็นช่องที่พูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของ เหรียญกระสาบนะครับแบ่งปันความรู้เกี่ยวกับเรื่องเหรียญกระสาบแล้วก็จะมีสำคัญนะครับที่สำคัญจะมีการอัปเดตราคาที่มีอยู่ในกลุ่มของนักสะสมให้กับเพื่อนๆพี่น้องที่เป็นนักสะสมมือใหม่ได้ทราบข้อมูลโดยทั่วๆกันนะครับแล้วก็บางครั้งครูโด่งก็มีการรับซื้อเหรียญกระสาบที่นำมาสะสมนะครับก็คงต้องบอกเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกครั้งนะครับว่าเหรียญกระสาบที่ครูโด่งรับซื้อมานั้นจะเป็นเหรียญกระสาบที่ครูโด่งรักและก็ชอบโดยส่วนตัวนะครับไม่ได้ซื้อมาเพื่อจำหน่ายหรือขายต่อ สำหรับวันนี้นะครับครูโด่งจะมาพูดถึง เหรียญกระสาบอีก1ชนิดราคานะครับ2เหรียญนี้ นั่นก็คือเหรียญ10 บาทของในหลวงรัชกาลที่ 9 อย่างที่หลายๆคนหลายๆท่านทราบวันนี้อยู่นะครับว่าเหรียญ10 บาทของในหลวงรัชกาลที่ 9เนี่ยจะมีทั้งหมดอยู่2รุ่นก็คือรุ่นที่เป็นพระเศียรใหญ่แล้วก็พระเศียรเล็กสำหรับที่ครูโด่งจะมาพูดถึงวันนี้นะครับจะเป็นรุ่นพระเศียรใหญ่หรือว่าเราจะเรียกกันแบบบางนะครับซึ่ง2เหรียญ2พ.ศ.นี้ครูโด่งมองว่า ทุกคนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆในกลุ่มของนักสะสมเองก็ตามนะครับหรือแม้แต่คนที่เป็นนักสะสมไม่ว่าจะเป็นนักสะสมมือเก่ามือใหม่มองข้าม2เหรียญนี้แต่ครูโด่งเชื่อนะครับว่า2เหรียญนี้ อีกไม่เท่าไหร่มีราคาเกินหน้าเหรียญแน่นอนถึงแม้ปัจจุบันนี้ยังมีราคาไม่สูงนะครับโดยเฉพาะเหรียญ UNC นี่มีราคาแต่ถ้าเกิดเหรียญผ่านการใช้นี่ยังไม่มีราคา เดี๋ยวเรามาดูเหรียญแรกพศแรกกันก่อนนะครับสำหรับเหรียญแรกนะครับจะเป็นเหรียญ10 บาทแบบบางนะครับปีพุทธศักราช 2559 สำหรับเหรียญนี้นะครับจำนวนการผลิต82ล้านกว่าเหรียญนี่เกือบ83ล้านถามว่าเยอะมากไหมเยอะมากนะครับแต่ มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ วันนี้คงขออนุญาตไม่เจาะลงรายละเอียดของเหรียญนะครับเพื่อไม่ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเสียเวลา แต่วันนี้อยากจะมาเน้นย้ำบอกย้ำให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเลย ก็คือเหรียญ10 บาท 2559 สำหรับเหรียญนี้นะครับมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ครูโด่งเน้นย้ำนะครับมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์วันหน้ามีราคาเกินหน้าเหรียญแน่นอนเพราะว่าปี 2559 เป็นปีที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ซึ่งเป็นที่รักยิ่งของปวงชนชาวไทยสวรรคตนะครับ เหรียญนี้ไม่ธรรมดาพศนี้ไม่ธรรมดานะครับโดยเฉพาะเหรียญ10 บาท นี่คือเหรียญแรกนะครับ เดี๋ยวมาดูเหรียญที่2กันนะครับ สำหรับเหรียญที่2นะครับสำหรับเหรียญนี้จะเป็นปีพุทธศักราช 2560 สำหรับเหรียญปีพุทธศักราช 2560 กับจำนวนการผลิต 208 ล้านกว่าเหรียญเนี่ยเกือบ 209 ล้านเหรียญเยอะมากๆนะครับเยอะมากๆ 2 เหรียญนี้ถามว่าปัจจุบันเราหาได้ในระบบหมุนเวียนนะครับยังหาได้ในระบบหมุนเวียนอยู่แล้วยังหาได้ไม่ยากด้วยแต่เพื่อนๆพี่ๆน้องลองดูนะครับเราจะเห็นเหรียญ10 บาทของในหลวงรัชกาลที่ 10 เริ่มขึ้นมาเยอะมากนะครับส่วนเหรียญของในหลวงรัชกาลที่ 9 เนี่ยเริ่มเห็นน้อยลง แต่ยังพอมีให้เห็นนะครับเพราะฉะนั้นครูโด่งแนะนำเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ถ้าหากเจอเหรียญ10 บาทของในหลวงรัชกาลที่ 9 ทั้ง2 พ.ศ. เนี่ยนะครับ 2559 2560 เก็บได้เก็บก่อนเลยนะครับเพราะเป็นเหรียญนอกสายตาเป็นเหรียญที่คนไม่เคยให้ความสำคัญหรือว่าความคิดถึงเพราะของมันอยู่ใกล้ตัวแต่ตอนนี้เหรียญ UNC เนี่ยมีมูลค่านะครับเมื่อก่อนก็เหรียญละ 12 บาทจากหน้าเหรียญนะครับ10 บาทก็เป็น12 บาทตอนนี้เหรียญ UNC เริ่มขยับเป็น15 บาทแล้วครับเหรียญ UNC เริ่มขยับเป็น15 บาทแสดงว่าเหรียญผ่านการใช้งานเริ่มจะมีราคาเกินหน้าเหรียญครูโด่งแนะนำนะครับถ้าจำเป็นต้องใช้อันดับแรกเก็บก่อนอย่างน้อยเป็นการออมนะครับแต่ถ้าเกิดจำเป็นต้องใช้แล้วจำเป็นต้องใช้2 พ.ศ. นี้เลือกเหรียญที่ชำรุดหรือว่าเลือกเหรียญที่บุบนะครับหรือว่าจะเป็นสนิมหรือว่าเหรียญที่มีร่องรอยเนี่ยเอาไปใช้ก่อนเก็บเหรียญใหม่ๆเอาไว้ก่อนโดยเฉพาะ2 พ.ศ. นี้นะครับเพราะ2 พ.ศ. นี้มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์อย่างยิ่งยวดนะครับปี 2559 เป็นปีที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 สวรรคต เหรียญ 2560 เป็นเหรียญปีสุดท้ายรุ่นสุดท้ายของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ ก่อนจะเปลี่ยนรุ่นเป็น 2561 ซึ่งเป็นรัชสมัยของในหลวงรัชกาลที่ 10 ซึ่ง 2 เหรียญนี้ทุกคนมองข้ามไม่มีใครให้ความสำคัญเลย แต่ครูโด่งอยากให้เพื่อนๆเก็บนะครับ ถ้าวันหน้าถ้าอยากได้ก็ต้องไปซื้อ แน่นอนนี่คือข้อมูลดีๆที่ครูโด่งอยากจะบอกกล่าวเล่าความให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆครูโด่งพยายามเตือนแล้วนะครับ ว่าจะมีราคาตอนนี้ครูโด่งก็เก็บเหรียญพวกนี้เอาไว้ แล้วครูโด่งก็เชื่อว่าครูโด่งเก็บมาไม่น้อยกว่า1,000 เหรียญแล้วตอนนี้นะครับ 1,000 เหรียญก็ 10,000 บาท นี่คือข้อมูลดีๆที่ครูโด่งอยากจะมาบอกกล่าวเล่าความให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ทราบกันนะครับสำหรับ2 พ.ศ. นี้แต่ถ้าเกิดใครมีพ.ศ. อื่นเช่นไปเจอ 2558 2556 55 อะไรพวกนี้ใช้ได้ใช้ไปก่อน ใช้ได้ใช้ไปก่อนเก็บ2 พ.ศ. นี้เอาไว้นะครับเพราะว่าจะมีราคานี่คือข้อมูลดีๆที่ครูโด่งอยากจะบอกกล่าวเล่าความให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องที่เป็นแฟนคลับช่องครูโด่งนะครับวันหน้าถ้าอยากได้จะได้ไม่ต้องไปเสียเงินซื้อนะครับตอนนี้ยังหาได้เก็บได้อยู่ อาจจะมีเพื่อนๆพี่ๆน้องสงสัยนะครับทำไมครูโด่งแนะนำจังว่าให้เก็บเหรียญ10 บาททำไมแนะนำให้เก็บเหรียญ10 บาทจังว่าทำไมเหรียญ5 บาท2 บาทจริงๆครูโด่งก็แนะนำให้เก็บนะครับแต่ ใช้คำว่าแต่นะครับเหรียญ10 บาทของในหลวงรัชกาลที่ 9 จะผลิตน้อยกว่าเหรียญ1 บาทยกตัวอย่างนะครับเหรียญ1 บาทผลิตเป็นพันล้านเหรียญเหรียญ10 บาทผลิตมา200 ล้านเหรียญแต่ในระบบหมุนเวียนถูกเรียกเก็บเข้าไปมากกว่านะครับพอถูกเรียกเก็บเพื่อนำไปผลิตเป็นเหรียญ10 บาทของในหลวงรัชกาลที่ 10 เพราะฉะนั้นเหรียญ10 บาทจึงพบเจอได้น้อยกว่าผลิตน้อยกว่าพบเจอได้น้อยกว่านี่คือความสำคัญนะครับ ก็พยายามทำคลิปหาข้อมูลดีๆมาพูดคุยกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆยังไงก็หวังว่าจะกดไลค์กดแชร์ให้ครูโด่งด้วยนะครับโดยเฉพาะครูโด่งพารวยซึ่งครูโด่งพารวยนั้นเราจะพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องเหรียญกระสาบบ้างแต่ว่าเราจะโฟกัสกันเกี่ยวกับเรื่องธนบัตรนะครับเพราะว่า จะสังเกตดูให้ดีนะครับคนที่จะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องธนบัตรนี่ค่อนข้างน้อยเพราะว่าเวลาเก็บสะสมจริงๆคนที่เป็นนักสะสมตัวจริงเนี่ยเขาถึงจะเริ่มเก็บแต่ว่าคนที่เป็นอาจจะไม่ใช่นักสะสมนะครับการเก็บพวกนี้จะใช้มูลค่าค่อนข้างสูง นี่ครับนี่คือข้อมูลดีๆที่ครูโด่งอยากจะมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับอย่าลืมนะครับอย่างน้อยการเก็บสะสมถือว่าเป็นการออมทรัพย์อีกอย่างหนึ่ง แล้วถ้าเราจำเป็นจริงๆฉุกละหุกจริงๆฉุกเฉินจริงๆของสะสมประเภทนี้ช่วยเราได้ นี่ครับผมวันนี้ก็เลยนำมาพูดคุยกับเพื่อนๆพี่ๆน้องแค่2เหรียญเองนะครับ2เหรียญถ้าเก็บเหรียญใหม่ๆเอาไว้ก่อนแนะนำสุดเลยนะครับสุดขั้วหัวใจเลยแต่ถามว่าถ้าเหรียญผ่านการใช้ตอนนี้มีราคาหรือยังยังไม่มีนะครับมีเฉพาะเหรียญ UNC แต่เหรียญ UNC เนี่ยจาก12 บาทขึ้นเป็น15 บาทแล้วแสดงว่ามีโอกาสที่เหรียญผ่านการใช้2ปีพศนี้จะมีราคามีมูลค่าสูงขึ้นนะครับครับผมวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับกดไลค์กดแชร์ให้ครูโด่งด้วยเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขสวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ